4 เคล็ดลับวิธีการนะครับ ที่จะทำให้คุณนั้นหลุดออกจากโลกควันตั้มฟิสิกส์นี้ได้แบบง่ายๆครับ วิธีการที่ 1 ครับ คุณจงเลือกคนที่คุณอยากเป็นนะครับ แล้วคุณก็ก้าวกระโดดไปเป็นมันเลยครับ และข้อที่ 2 ครับ เปลี่ยนความคิดของตัวคุณเองนะครับ เข้าใจความเป็นจริง ตรวจสอบทุกความเชื่อ แล้วเปลี่ยนเป็นความรู้และความเข้าใจนะครับ โดยการเริ่มจากการนั่งสมาธินะครับ แล้วก็จูนตัวเองให้ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสมองตัวเองนั้นเป็นคลื่นรับสัญญาณจากปัญญาของมหาจักรวาลนั่นเองนะครับ แล้วก็ 3 ครับ เข้าใจด้านชีวิตแล้วก็จิตวิญญาณให้ถูกต้องนั่นเองตามสัจธรรมความเป็นจริงของโลกใบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่ 4 ครับ คือการที่เรานั้นจงเปิดตาที่ 3 หรือเปิดต่อมไพเนียลของเรานั่นเองนะครับ เพื่อเปิดศักยภาพสมองส่วนที่เหลืออีก 98% นั้นนะครับ ให้กลับมาใช้งานได้เต็มศักยภาพนั่นเองนะครับ และ 4 ขั้นตอนวิธีการง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้คุณนั้นหลุดออกจากโลกควันตั้มฟิสิกส์นี้ได้แบบง่ายๆ และก็เป็นผู้คุมชีวิตของตัวคุณเองได้แบบง่ายๆครับ ผมครูไดครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ คุณสามารถทำวันนี้นะครับ ให้ดีกว่าเมื่อวานได้ และตัวคุณเองนั้นคือพระเจ้าที่จะทำให้มันเกิดขึ้นครับ ขอบคุณครับ